แก้ปัญหาเสียงอ่านขาดหายในโปรแกรมอ่านหน้าจอด้วยส่วนเสริม Bluetooth Audio สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม Foxa ไอ ที กันอีกครั้งนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ การแก้ไขเสียงอ่านนะครับของโปรแกรมอ่านหน้าจอนะครับ ที่เขาอ่านแล้วหายต้นนะครับ ขาดปลายอ่าอันนี้ก็เป็นปัญหาสำหรับคนตาบอดมาอย่างยาวนานนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำกันอย่างไรนะครับ แต่ก็มีวิธีแก้แล้วนะครับผม หรือวิธีบ้านๆที่เรามักจะใช้กันนะครับ นั่นก็คือเปลี่ยนไปใช้ sound card ตัวอื่นนะครับ อาจจะติดตั้ง sound card เพิ่มนะครับ หากว่าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือนะครับหากเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็จะใช้ sound card ยู เอส บี หรือหูฟัง ยู เอส บี แยกไปเลยนะครับ อาการนี้ถึงจะหายนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้คงจะไม่มาบอกเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามีวิธีแก้แล้วนะอันนี้ก็คือสามารถที่จะอาการหายสนิทเลยนะครับผม ด้วยส่วนเสริมนะครับใน NVDA ของเรานะครับส่วนโปรแกรม JAWS for Windows อันนั้นก็เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะฮะ แต่ในที่นี้เราจะใช้ส่วนเสริมที่มากับ NVDA นั่นก็คือ Bluetooth Audio ฟังชื่อทีแรกนะครับ ผมก็นึกถึงเลยว่า เอ๊ะ Bluetooth Audio สงสัยจะเอามาใช้แต่เฉพาะในส่วนของหูฟังบลูทูธเท่านั้นอ่านะครับ อันนั้นแรกเริ่มที่ได้ยินชื่อนะ Bluetooth Audio ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะ แต่พอได้มาลองใช้งานแล้ว มันไม่เป็นอย่างนั้นสิครับ มันก็คือมีผลกับ sound card ในทุกๆ sound card เลยนะฮะ เสียงของเขาก็จะไม่ขาดหายอีกแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็คือชื่อของเขาอาจจะบอกว่า Bluetooth Audio นะ แต่จริงๆแล้วใช้ได้กับทุก sound card เลยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับวิธีทำกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกเล่ากันสักนิดหนึ่งนะฮะ โดยหลักการของเขานะอ่าเรามาเรียนรู้หลักการกันก่อนนะอ่าก่อนที่จะไปปฏิบัตินะครับ โดยหลักการของเจ้า Add-on ตัวนี้นะครับผม Bluetooth Audio เขาจะใช้หลักการก็คือ ปล่อย นะครับ เสียง ซ่าซ่า เสียงซู่ซ่าเนี่ยแหละ ออกมาตลอดเวลา นะครับทำให้ตัว sound card นะครับเขาจับเสียงอยู่ตลอดเวลา ทีนี้เขาก็จะไม่ขาดหายแล้วนะครับเสียงก็จะมาเรื่อยๆแต่ว่าในส่วนตรงเสียงซู่ซ่าเนี่ยคือเขาเขาปิดไว้นะ ก็คือเขาเขา mute เสียงไว้ เราไม่ได้ยินแต่ถ้าอยากได้ยินก็สามารถที่จะทำได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิต ให้ชมอีกทีหนึ่งว่าจะทำอย่างไรนะครับ เมื่อมี เสียงออกตลอดเวลา นะครับทีนี้เสียงอ่าน Screen Reader ก็จะไม่ขาดหายแล้วนะครับ แต่ข้อเสียที่ตามมา นั่นก็คือ เอ่อมันมันเปลืองพลังงาน <laughs> อ่าไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธ รวมถึง sound card ใน คอมพิวเตอร์ด้วย นะครับเมื่อมีการใช้อุปกรณ์ตลอดเวลานะฮะนั่นก็หมายความว่า พลังงานจากแบตเตอรี่ก็จะลดลงตลอดเวลานะครับ แต่จริงๆแล้วโดยหลักการของ sound card ที่เขา เป็นแบบนี้นะครับหลักการที่เสียงมันขาดหายเนี่ยก็มีที่มาอีกเหมือนกัน นะครับก็ขอบคุณน้องๆในวงการไอทีนะครับที่มาแลกเปลี่ยน ข้อคิดเห็น นะครับแล้วก็จากผมเองวักไซไอทีก็จากประสบการณ์นะครับสามารถนำมาสรุปได้นะครับ นั่นก็คือลักษณะการทำงานของ sound card ในปัจจุบันนะครับ คือเขาจะเน้นประหยัดพลังงาน หาก ไม่มีเสียง sound card เขาจะปิดตัวเอง แล้วเมื่อมีเสียงเข้ามานะครับ sound card เขาก็จะทำงานซึ่งยอมรับว่าการตอบสนองตรงนี้นะครับถ้าในส่วนของโปรแกรมอ่านจอภาพของเราคือมันตอบสนองไม่ทัน มันก็เลยนะฮะขาดต้น หายปลาย นะครับนี่ก็คือเป็นหลักการที่ ได้สรุปมาจากการพูดคุยกับน้องๆในกลุ่ม ไอ ที แล้วก็รวมถึง จากประสบการณ์ของผมป๊อกซ่า ไอ ที เองนะครับ ที่นำมา บอกเล่า นะฮะในคลิปนี้นะฮะอาจจะได้หายสงสัยนะฮะว่าเอ๊ะทำไม sound card ถึงขาด ต้น <laughs> นะฮะหายปลายนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยมันมันเกิดจากเหตุแบบนี้แหละนะฮะเหตุที่ ตัวนะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะเขาต้องการประหยัดพลังงานหรือแม้แต่สมาร์ทโฟนก็ อาจจะใส่เทคโนโลยีนี้เข้าไปด้วยเหมือนกันนะฮะ กรณีที่ไม่มีเสียงก็คือให้ปิด กรณีที่เสียงเข้าก็ให้เปิดนะครับอ่า และเมื่อมี add-on มา ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะฮะเขาก็จะเปิดตลอดเวลาเลย อ่านะครับผมแต่ว่าข้อเสียที่ตามมาก็อย่างที่ได้บอกไปนะฮะมันก็จะเปลืองแบตเตอรี่นิดนึง แต่ก็มองว่าการหลายคนอาจจะกังวลอีกแล้วนะฮะว่าเอ๊ะมันเปลืองแบตเตอรี่หรือมันกินแบตเตอรี่ มันกินเยอะไหมนะฮะจริงๆโดยส่วนตัวก็มองว่ามันก็กินอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะจนแบบ สมมติว่าจากคอมพิวเตอร์ของเราห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราเปิด ให้ sound card ทำงานตลอดเวลาเนี่ยโอ้โหแบตเตอรี่เราจะใช้ได้แค่สี่ชั่วโมงหรือสามชั่วโมงครึ่งเลยอย่างเงี้ยมันคงไม่ขนาดนั้นนะครับอ่ามันคงอาจจะ เอ่อเมื่อกี้เนาะห้าชั่วโมงนะห้าชั่วโมงถ้าเราให้ sound card ทำงานตลอดเวลาเขาอาจจะเหลือ สี่ชั่วโมงสี่สิบห้านาทีก็ได้หรือสี่ชั่วโมงครึ่งก็ได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือก็ก็กินพอสมควรละ แต่ว่า ท่านผู้ชม ก็เลือกเอาก็แล้วกันนะฮะว่า อยากจะฟังเสียงที่มันขาดต้นหายปลาย อ่าประหยัดแบตเตอรี่ หรือจะฟังแบบปกติ อ่าก็คือไม่ให้มันขาดเลยนั่นแหละเพียงแต่ว่าแบตเตอรี่อาจจะ ลดลงกว่าปกติไปสัก สักหน่อยนึง นะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็เลือกเอากันเลยนะครับโอเค เรา เรียนรู้ในส่วนของ หลักการทำงานต่างๆไปแล้วรวมถึง หลักการทำงาน Add-on Bluetooth Audio กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ลงมือปฏิบัติกันเลยนะครับว่าวิธีที่จะ ใช้ Add-on Bluetooth Audio ทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับผมผมก็จะมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปกันเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ Screen Reader หรือโปรแกรมอ่านหน้าจอที่ผมใช้ก็คือ NVDA นะครับผมเพราะว่าส่วนเสริม Bluetooth Audio นะครับมากับ NVDA ส่วน JAWS for Windows ก็เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมจะไปที่ NVDA Menu นะครับผม กด Insert N หรือ NVDA Key แล้วก็ N เลยนะครับ
N V D A menu.
อ่าโอเค N ก็ November นะ อักษร N นะครับ จากนั้นก็จะเลื่อนลูกศรล่างไปที่ Tool Sub Menu ครับ
Preferences submenu P, Tools submenu T.
นี่ครับ Tool Sub Menu เจอแล้วลูกศรขวาเข้าไป
View log V.
เดี๋ยวจากนั้นผมก็จะไปในส่วนของ Add-on Store นะครับ
Speech V Braille view add ash on store dot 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 S.
นี่นะครับผมโดยการเลื่อนลูกศรล่างลงมานะครับ เมื่อเจอ Add-on Store แล้วนะครับ เราก็ Enter เข้าไป
Add ash on store dash in.
โอเคนะครับ เมื่อมาอยู่ที่หน้า Add-on Store แล้วนะครับ โอเค หน้าแรกเขาก็จะเป็นในส่วนของ Add-on ที่เราได้ติดตั้งไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่แถบ ที่เอาไว้นะครับเลือกรายการ Add-on ที่เราต้องการนะโอเคเดี๋ยวผมกด
Search colon enable channel colon
Shift Tab มาที่แท็บ
Tab control installed add-ons tab.
อ่าแท็บ install add-on นะครับ จริงๆก็สามารถที่จะกด Control Tab ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอแนะนำแบบที่ไปโดยไม่ใช้คีย์ลัดนะครับผม โอเค เมื่อเรามาอยู่ที่แท็บตัวเลือกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ install tab นะครับ เดี๋ยวเราจะลูกศรขวานะครับไปที่แท็บในส่วนของเอาไว้เลือก add-on อื่นๆนะครับ
Updatable add-ons tab selected.
อันนี้ไม่ใช่นะครับ อัปเดต available add-on ไม่ใช่ อันนี้เอาไว้อัปเดต add-on นะครับ
Available add-ons tab select.
อันนี้นะครับ available add-on นะครับผม นั่นก็เป็นอีกแถบหนึ่งนะครับ อยู่แถบที่ สาม นะครับผม เอาไว้เลือก add-on อื่น ๆ ที่เราสนใจนะ โอเค เรามาแถบนี้แล้ว เดี๋ยวผมก็จะกดแท็บไปที่รายการ add-on เลยนะครับ
Channel including search colon available add-ons colon list.
อ่ามาที่นะฮะ available add-on list นะครับผม รายการ add-on ที่เขามีให้เลือกนะครับผม โอเค เนี่ยเขามีเป็นร้อยๆตัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดตัว B Bravo ไปที่ Bluetooth Audio นะฮะ
B. Bluetooth audio semicolons.
นี่เจอแล้วนะครับผม Bluetooth Audio อ่ะโอเค ข้างหลังนะเขาก็เป็นนักพัฒนาอะไรต่างๆเนาะ แต่ว่าขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ โอเค เมื่อเจอ Add-on Bluetooth Audio แล้วนะครับผม เราก็กดแท็บนะกดแท็บ
Description actions button Alt plus C.
ไปที่ Action นะครับอ่าแล้วเราก็กด Space
Context menu.
อาจจะมี Context Menu ขึ้นมาหรือจริงๆ เมื่อกี้ไม่ต้องกดแท็บก็ได้นะ สามารถที่จะกดปุ่ม Application แล้วก็มี Context Menu ขึ้นมาเหมือนกันนะครับใช้ได้ สอง แบบนะ โอเค เมื่อ Context Menu ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็จะลูกศรหาเมนูติดตั้งนะครับ
Install I.
นี่นะครับผมหาเมนู install โอเค กดลูกศรล่างมาครั้งหนึ่งก็เจอแล้วนะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าไป
Add dash on store.
อ่าเรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว แต่เขายังไม่ได้ติดตั้งนะฮะ <laughs> เรียบร้อยตรงไหนเนี่ยนะฮะ โอเค ในการเลือก install นะครับ นั่นหมายความว่าเราสั่งให้โปรแกรมเขาทำการ คือเหมือนเหมือนเหมือนเป็นการกำหนดให้เขาติดตั้ง อ่า เป็นการสั่งไว้ก่อนนะ แต่เขายังไม่ได้ทำนะ เขายังไม่ได้ทำนะครับ หากว่าเราต้องการจะให้เขาติดตั้งให้เราจริงๆ เราจะต้องกดนะครับแท็บไปที่ปุ่ม close อ่าโอเค เดี๋ยวผมไปเลย
Other de install close button.
นี่ฮะมาที่ปุ่มโค้ดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็กดโค้ดไปเลย
Add dash add restart N V D A.
อ่า นี่นะครับผม เมื่อเรากดปุ่มโค้ดนะฮะแหมเมื่อกี้เกือบสะดุ้งกันเลยใช่ไหมฮะ อะไรเนี่ย เลือกให้ติดตั้ง แล้วมากดโค้ดนั่นก็คือการปิดหน้าต่างโปรแกรมนั่นสินะฮะ อ่า อาจจะตกใจกันนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> นะครับ แต่ว่า ณหน้าต่างที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะเมื่อเรากดปุ่ม close แทนที่เขาจะปิดหน้าต่าง แต่เขากลับเป็นการกระตุ้นให้ Add-on Bluetooth Audio นะครับที่เราเลือกเมื่อกี้ทำการติดตั้งให้เรานะครับอ่าเพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปนะครับเมื่อกี้เขาแค่เป็นการกำหนดนะเราอะไปสั่งให้เครื่องเขาว่าอยากจะติด Add-on ตัวนี้นะครับแต่เครื่องยังไม่ได้ทำนะเมื่อเรามากดปุ่มโค้ดเครื่องก็จะติดตั้ง Add-on ให้เรานะครับตอนนี้ก็ได้ติดตั้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยเขาก็จะขอให้เรา restart N V D A นะอ่ะเราก็
No button alt plus.
มี yes กับ no โอเค
Yes button.
สามารถที่จะกดแท็บหรือลูกศรขวาได้นะฮะจริงๆแล้ว cursor เขาจะอยู่ที่ yes นะครับผมคือใช่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะปิด N V D A ไปก่อนนะฮะอ่าแล้วก็
Desktop list.
โอเคนะฮะแล้วก็ N V D A ก็จะ restart กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเขาไม่ได้ปิดไปเลยนะครับอ่าโอเคเมื่อกี้เขาขอให้เรา restart นะครับตอนนี้ Add-on Bluetooth Audio ก็ได้ถูกติดตั้งแล้วนะครับจริงๆตอนนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่านะครับแต่ว่าอีกแล้ว <laughs> นะครับผมในส่วนของเสียงที่เขาจะปล่อยออกมานะเสียงสู้ซ่านะที่เรามักจะได้ยินในคลื่นวิทยุนะครับเสียงสู้ซ่านะเขาจะปล่อยออกมาหนึ่งนาทีแล้วก็จะหยุดเสียงเขาปล่อยมาแค่นี้หนึ่งนาทีแล้วเราก็จะทำการหยุดนะครับเอออันนี้มันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าหากใครที่ต้องการให้เขาปล่อยเสียงมานานกว่านี้นะครับเหมือนผมตอนนี้นะครับลักษณะเหมือนในขณะที่ผมกำลังบันทึกคลิปนะครับสอนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่าแล้วผมก็พูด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 ไปนะครับอ่าแล้วเวลาผมจะกลับมาใช้เสียงนะครับจาก screen reader บางทีมันก็อาจจะขาดหายนะคือเพราะว่าผมพูดแบบบรรยายไปเกินกว่าหนึ่งนาทีนะฮะเอออันนี้ sound card เขาก็จะปิดตัวลงนะครับเนื่องจากว่าเสียงซู่ซ่าเขาดับไปแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะไปแก้ไขให้เสียงซู่ซ่านั้นก็ตามเวลาที่เราต้องการนะฮะเราอยากจะให้เขาสองนาทีสามนาทีห้านาทีดับก็ได้เช่นกันนะครับโดยเราจะไปที่ในส่วนของเมนูตั้งค่า N V D A นะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเลยไปที่ N V D A เมนูเหมือนเดิม
N V D A menu.
โดยการกด insert N November นะครับจากนั้นผมก็จะกดลูกศรล่าง
Preferences submenu P.
มาที่ Preferences Sub Menu นะครับและลูกศรขวาเข้าไป
Settings dot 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 S.
นี่นะครับเจอ Setting ก็ Enter เข้าไป
N V D A setting.
โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าต่าง N V D A Setting แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม End เลยนะครับผม
Add on update.
แล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นนะครับ หา Bluetooth Audio
Bluetooth audio.
ยี่สิบสอง
Of.
ยี่สิบสาม
อ่า นี่นะครับผม โอเค ในลำดับของแต่ละท่านนะครับ อาจจะไม่เหมือนในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าท่านหาเมนู Bluetooth Audio นะฮะให้เจอก็พอแล้วนะครับ โอเค เมื่อเจอ Bluetooth Audio เราก็จะกดแท็บไปเลย
Bluetooth audio property page, standby time in seconds edit selected.
หกสิบ
อ่า นี่นะครับผม Stand by in time second นะครับผม คือเสียงสู้ซ่า <laughs> ที่เขาแสดงออกมาเนี่ยนะฮะ ก็จะอยู่ หกสิบ วินาทีนะ หรือเท่ากับ หนึ่ง นาที อ่า หากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มให้เขาอยู่ได้นานกว่านี้ สมมติผมจะเพิ่มเป็น สาม นาทีเนาะ ก็เอา หกสิบ คูณ สาม นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ second
Blank.
ศูนย์
Blank.
เดี๋ยวผมแก้ก่อนแล้วกันนะลบก่อน
ศูนย์หก
แล้วก็
หนึ่งแปดศูนย์
นี่นะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่า นี่นะฮะสามนาทีเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ second นะครับผม อ่า แค่นี้ แล้วก็เสียงเขาก็จะนะเล่นเป็นเวลา สาม นาทีแล้วก็ถึงจะหยุดนะครับ อ่า โอเค อ่ะ เมื่อปรับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นก่อน แต่จริงๆแล้ว ถ้าไม่ต้องการตั้งค่าอะไรเราก็กด enter ออกไปได้เลยนะครับ เพื่อบันทึกค่าที่เราปรับไว้นะครับ อ่า แล้วเขาก็จะออกจากเมนูตั้งค่า N V D A ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแท็บไปดูส่วนอื่นก่อน อ่า เดี๋ยวกดแท็บไปเลยฮะ
Volume of white noise slider.
ศูนย์
อ่า นี่นะครับผม อ่า volume นะฮะ ไว้น้อยนะครับผม ก็คือเจ้าเสียงสู้ซ่าเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เขาปิดไว้นะฮะ volume อยู่ที่ศูนย์นะ เขาเขาดับไว้ หากว่าเราต้องการที่จะปรับเพื่อฟังเสียงนะครับ เราก็สามารถที่จะกดลูกศรซ้ายก็คือให้เสียงเงียบลง ขวาคือให้เสียงดังขึ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะฮะ
หนึ่ง
นี่นะ
สองสามสี่ห้า
อ่า นี่นะครับ นี่นี่เราก็สามารถที่จะปรับ แล้วก็เราก็จะได้ยินเสียงซู่ซ่าแบบดังเข้ามาในหูของเรานะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองปรับอีกสักหน่อย อ่ะ ปรับไปเลยนะฮะ
หก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
อันนี้ก็ ยี่สิบห้า เออ ไม่รู้ว่าได้ยินเข้าไปในคลิปหรือเปล่านะฮะ อ่า แต่ในหูของผมก็เริ่มมีเสียงซู่ซ่าเข้ามาแล้วนะ โอเค อ่า ไม่ ไม่ปรับแล้วนะฮะ โอเค เนี่ยฮะ อันนี้ก็คือเป็นการปรับความดังของเสียงซู่ซ่าเฉยๆนะ ที่เขามีมาให้แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวผมปรับไปที่ศูนย์แล้วกันนะฮะ ลูกศรซ้ายไปเรื่อยๆเลย
ยี่สิบสี่
อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรับไว้ที่ศูนย์ก็แล้วกันก็คือปิดเสียงนะฮะอ่ะโอเค แค่นี้แหละ <laughs> มีปรับแค่นี้นะฮะ
OK button.
อ่ะจากนั้นก็กดแท็บไปที่โอเคอ่าหรือเราจะกด enter ที่ตำแหน่งของการปรับเสียงซูซ่าก็ได้นะโอเคอ่ะตอนนี้ผมมาอยู่ที่โอเคแล้วผมก็กด enter ออกไป
Desktop list.
อ่านี่นะครับผมโอเคการตั้งค่าในส่วนของ Bluetooth Audio อ่าก็จะเสร็จสิ้นนะครับเราก็สามารถที่จะนะครับตั้งค่าให้ Add-on ตัวนี้นะครับส่งเสียงซูซ่าได้ตามเวลาที่เราต้องการนะครับอย่างผมเองผมยอมรับว่าเออก็ถ้าหนึ่งนาทีสำหรับผมเนี่ยคือมันมันไม่พอเนาะเพราะผมบรรยายค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับผมก็อาจจะปรับเป็นสามนาทีไหมนะฮะถ้าสามนาทีไม่พออีกผมก็ให้เป็นห้านาทีนะฮะอ่าก็สามารถที่จะปรับได้ตามการใช้งานนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับส่วนเสริมที่จะมาช่วยนะฮะทำให้เสียงไม่ขาดต้นหายปลายอีกแล้วนะครับโดยการใช้ตัวช่วยของ NVDA นะครับนั่นก็คือส่วนเสริม Add-on Audio ก็สามารถนำไปลองใช้งานกันได้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับผมป๊อกซ่าไอทีหากว่ามีข้อสงสัยนะครับในเนื้อหานี้สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาตอบข้อสงสัยครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ